สาวอั้ม พัชราภาเฉลยแล้วค่ะ ป้ายบอกรักกลางกรุงคือเซอร์ไพรส์จากใครคะก่อนหน้านี้ทำแฟนๆพ่อหมีแม่หมีเนี่ยฟินกันสุดๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะใช่เซอร์ไพรส์จากไฮโซโพกหรือไม่ ที่มีการขึ้นป้ายบอกรักสาวอั้ม พัชราภากลางกรุง เรียกได้ว่าใครที่เดินทางผ่านไปทางกรุงเทพระหว่างขึ้นทางด่วน ก็จะพบกับป้ายบิลบอร์ดบอกรักคุณอั้มโดยบอกว่าอั้มครับ ผมรักคุณ ล่าสุดนี้สาวอั้มก็เฉลยแล้วล่ะค่ะ ภาพที่ถูกแชร์ว่อนในโลกออนไลน์ สรุปแล้วใช่เซอร์ไพรส์พิเศษอะไรหรือเปล่า แท้จริงแล้วสาวอั้มก็ถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ยังมีการปล่อยภาพสวยๆของสาวอั้มออกมาแบบรัวๆ แต่ละภาพแม่ก็คือแม่ เพราะสวยยืนหนึ่งจริงๆค่ะ